สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานนะครับเป็นจอยเกมมือถือนะครับเล่น Genshin Impact นะครับบน iPhone นะครับโดย iPhone ที่ผมใช้เนี่ยผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า iPhone เนี่ยผมเป็นรุ่น iPhone 7 Plus นะครับจะเป็นเวอร์ชันซอฟต์แวร์ iOS 14.4 ล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผมวิธีใช้กับจอยเกมมือถือตัวนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับเข้าไปที่บลูทูธนะครับ แล้วก็ ทำการต่อจอยนะครับผมต่อจอย กดที่ปุ่มตรงกลางนี้นะครับ พอไฟมันกระพริบนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยนะครับตรงชื่อ controller นี้นะครับ พอเชื่อมต่อแล้วนะครับผมเราก็สามารถไปเข้าเกมได้เลยนะครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับผมลองเข้าเกมตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อาจจะติดโหลดนิดนึงนะครับผมก็คือจะให้ดูกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับไม่ต้องตัดต่อว่ามันเวลาเราใช้จอเนี่ยมันเวลาเราเข้าเกมแล้วใช้จอเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมกับ iPhone iOS 14.4 นะครับ อันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยจะยังควบคุมไม่ได้นะครับผมอย่างที่เห็นนะครับเราต้องไปทำการเปิดโหมดจอยก่อนนะครับ ก็คือให้กดที่ของตั้งค่ามันนะครับ ตรงนี้นะครับตรงคำว่า ประเภทการควบคุมนะครับ ให้เลือกเป็นคำว่า joystick นะครับผม joystick นะครับ จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับว่ามี ปุ่มขึ้นมาครับปุ่ม A ปุ่ม B นะครับ แค่นี้นะครับผมใช้ได้แล้วนะครับผมแค่นี้เองครับง่ายมากๆเดี๋ยวผมสาธิตการใช้งานให้ดูเบื้องต้นนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะเห็นเลยนะครับจะมีปุ่ม A B X Y อย่างเงี้ยนะครับผมคือมันมีไกด์บอกอยู่แล้วนะครับว่าปุ่มไหนทำอะไรเนี่ย A เนี่ยตรงนี้นะครับ A เป็นกระโดด A เป็นกระโดดนะครับผม B ก็คือเป็นโจมตีอย่างนี้นะครับ อย่างตัวนี้ก็คือจะเป็น LT นะครับเป็นเล็ง ง่ายนะครับผมมันมีบอกหมดเลยว่าทำอะไรอย่างเงี้ยอย่าง dash นะครับ dash ไปข้างหน้าก็คือจะกด RB อย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือ เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็อันอนาล็อกขวาเนี่ยใช้ในการหมุนมุมกล้องอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีเปลี่ยนตัวนะครับก็คือเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่ากดขึ้นนะครับเปลี่ยนเป็นตัวนี้ อันนี้ผมเพิ่งเล่นไปนิดเดียวนะครับก็เลยไม่มีตัวมากมายนะครับผมมีแค่2ตัวเริ่มต้นเอง อย่างเกมนะครับมันบอกมาเลยว่าเนี่ยกด LB นะครับผม LB ค้างนะครับ เพื่อเปิดวงล้อเมนูนะครับพอกด L ค้าง LB ค้างปุ๊บแล้วก็กดอนาล็อกขวานะครับหมุนเลือกเมนูได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับผมคือมันก็คือจะมีบอกหมดเลยว่าปุ่มไหนทำอะไรนะครับอย่างเนี่ย LT ก็คือปุ่มนี้นะครับขยาย RT ย่อนะครับผม B ปักหมุดนะครับ A เป็นยกเลิกนะครับผม พวกเมนูพวกนี้เราสามารถใช้อนาล็อกนะครับผมนี่นะครับผมกดอนาล็อกลงมานะครับตรงนี้กดไม่ได้นะครับผมต้องใช้อนาล็อกในการกดเนี่ยพวกเมนูพวกนี้ต่างๆนะครับกดได้เกือบหมดเลย ไม่ต้องกลัวว่าปุ่มไหนทำอะไรจะไม่รู้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีบอกทุกตลอดเวลานะครับว่าปุ่มเนี่ยอย่างปุ่ม A คือออก B ตรวจสอบ X เลือกตัวละครนะครับ ผมกด A เป็นออกนะครับเดี๋ยวผมไปลองตีมอนให้ดูนิดนึงนะครับ นี่อย่างเวลาเราเก็บของนะครับผมเราเดินผ่านใบไม้ต้นไม้เงี้ยมันก็จะบอกเลยว่า X เนี่ย ให้กดเพื่อเก็บนะครับแล้วก็กดตามเขาได้เลยนะครับ คือเวลาเราเล่นแบบใช้จอยนะครับผมมันก็คือเราแทบจะไม่ต้องไปแตะหน้าจอเลยครับ มันสามารถจบได้ในการใช้จอยเลยครับเมนูเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้จอยโดยตรงนะครับเวลาใช้จอยเนี่ยมันก็จะพิ้วนิดนึงนะครับเวลาแบบอย่างเช่นแบบเราตีไปแล้วก็แดชหลบอะไรพวกนี้ครับ ก็ถือว่าพิ้วพอสมควรนะครับ แต่ว่าอันนี้เครื่องผมมันจะช้าๆนึงนะครับผมเครื่องมันเก่าแล้วสเปคมันจะรันไม่ค่อยได้ ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับผมว่าเราสามารถใช้จอยเล่นเกม Genshin Impact นะครับกับ iPhone iOS 14.4 ได้อย่างแทบจะเรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจตัวจอยที่เล่นเกม iPhone แบบนี้นะครับก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับทางแชททางไลน์ที่โชว์นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ